ปราชญ์ชาวบ้านกับการเรียนรู้วิถีชีวิตการทำนาข้าวของเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านเขื่อน เขื่อนศึกษาคาร โดยมีครูประจำชั้นระดับอนุบาลจำนวนสองคน จำนวนนักเรียน ห้าสิบเอ็ด คน โดยครูผู้สอนมีการศึกษาหลักสูตรและคู่มือการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามมาตรฐานที่ หก มีทักษะชีวิต และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมาตรฐานที่ เจ็ด รักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และความเป็นไทย ครูผู้สอนได้จัดประสบการณ์เรียนรู้ในหน่วยข้าวกล้าชาวนาไทย ซึ่งนำนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสาม ลงพื้นที่เรียนรู้การทำนาข้าวจากนางสาวภาสินีภัทรรักษ์ ปราชญ์ชาวบ้านเขื่อน เพื่อให้เด็กปฐมวัยเรียนรู้กระบวนการปลูกข้าว เพื่อเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตในการเรียนรู้ เด็กได้เรียนรู้ประสบการณ์ตรง เพื่อตระหนักในคุณค่าของการปลูกข้าวที่กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ด และการปลูกจิตสำนึกให้เด็กเห็นคุณค่าของข้าว
อ๋อ ทำไมข้าวนาดำถึงต้องตัดออก
ฉีดยาอยู่นั่นไหม
เพราะว่า
เออหน้าเรา
ตอนแรก เอ่อวิธีเอ่อคุณยายนะคะ เป็นข้าวนาหวาน แล้วตอนนี้หญ้ามันเยอะ ก็เลยต้องตัดหญ้าออกก่อน ปกติไม่ได้ตัดนะคะ ปกติก็คือเราจะดำไปเลย แต่ตอนนี้หญ้ามันเยอะเราก็เลยต้องตัดหญ้าออกก่อน แล้วค่อยนำข้าวมาดำ ใส่ปุ๋ยลงไป แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย มันก็เลยสีต่างกัน ถ้าใส่ปุ๋ยลงไป ต้นข้าวก็จะเจริญงอกงาม แล้วก็จะมีสีเขียวเข้มอย่างนี้นะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้ใส่
การมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการศึกษาให้เด็กมีคุณภาพ ซึมซับประสบการณ์ เกิดการเรียนรู้อย่างองค์รวม ผ่านการลงมือกระทำ เรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า ได้เคลื่อนไหว สำรวจ เล่น สังเกต สืบค้น และคิดแก้ปัญหาด้วยตนเอง และจัดประสบการณ์ให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และอยู่ในวิถีชีวิตของเด็ก สอดคล้องกับบริบท สังคม และวัฒนธรรมที่เด็กอาศัยอยู่